เป็นหลังคา PU ที่มันกันแสงแดดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในคาเฟ่ ตอนนี้ก็เหลืองานกระจก งานสี งานบัว แล้วก็งานบิวท์อินนะครับ หม่องนี้เฮาก็คงจะต้องได้เฮ็ดแบบต่อผนังระแนงขึ้นเพื่อที่จะปิดทัศนียภาพข้างหลัง อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ เป็นครัวนะครับ ห้องเก็บของ บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ ใหญ่อยู่ส่ำเฮือนหลังบักใหญ่หนึ่งพุ้นเด้ครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมา ต่ออันนี้ต่อ ตอนแรกก็คิดว่าจะมีแค่นี้ครับ แต่ผมมองว่ามันคงสิบ่จบ ก็เลยต่อออกมาเลยนะครับ แล้วก็ทำตรงนี้ทรงโค้ง สวนหม่องนี้ ตรงฝั่งนู้นก็คงจะต้องทำผนังขึ้นไปเหมือนกัน ผนังตัวนี้เขาก็จะใส่บัวแบบจำลองให้มันเหมือนประตูเข้า แถวนี้ก็สิมีแต่หอพักครับข้างๆ กัน โรงแรมมีของเฮาในย่านนี้น่าสิมีหม่องเดียวครับ ในย่านมหาลัยใหม่ น่าสิมีแต่เดอะบอสกรีนที่เดียวนะครับ ส่วนมากคนเขาจะไปพักในเมืองสารคาม ถ้าอยู่ที่นี่เต็มนะครับ อ๋อ แต่ก็มีรีสอร์ท รีสอร์ทข้างนอกอยู่ครับ รีสอร์ทแบบเป็นหลังเป็นหลังนะครับ ก็จะเป็นฟีลแบบรีสอร์ท ไม่ได้เป็นโรงแรม เดี๋ยวยังจะไม่ลงไลฟ์นะครับ อันนี้ครับบ่ได้มีอัปเดตอีหยัง เพราะว่าเขาทำเสร็จแล้ว รอปูกระเบื้องแล้วก็ใส่กระจกตรงนี้นะครับ แล้วก็งานตกแต่งก็จะเข้า แล้วก็งานฝ้าลืม งานระบบฝ้าระบบไฟ แต่โครงสร้างแบบแน่นหนาถาวรมาก แล้วก็กว้างมากนะครับ จัดคอนเสิร์ตได้ จัดคอนเสิร์ตได้เลยครับผมตรงนี้ จัดคอนเสิร์ตได้ แต่ว่ารอ นี่แหละ งานแรกน่าจะได้ประเดิมงานมีตติ้งเรา